เป็นจุดเด่นอีกหนึ่งของพัฒนาการของถ้ำนะครับ เราจะพบว่าการเกิดถ้ำหรือการเกิดภูมิประเทศหินปูนเนี่ยที่มันมีทั้งภูเขาสูงแล้วก็หลุมยุบต่างๆเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการของการเกิดถ้ำในหลายชั้นนะครับ อย่างเช่น ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากนี่คือถ้ำที่อยู่บนดินนะครับ แต่จริงๆแล้วยังมีถ้ำที่อยู่ใต้ดินอีกเป็นโพรง พอถ้ำซึ่งอยู่ใต้ดินที่มันเป็นโพรงเกิดพัฒนาขึ้นภายหลังเนี่ยโพรงมันขยายใหญ่ขึ้น ก็จะทำให้พื้นถ้ำเนี่ยทรุดตัว พอทรุดตัวปุ๊บบรรดาเสาหินทั้งหลายที่เดิมเชื่อมกันสนิทเนี่ยรวมทั้ง flowstone หินน้ำไหลที่เชื่อมจากผนังถ้ำที่พื้นเนี่ยมันก็จะถูกแรงดึงและเกิดเป็นรอยแตกลักษณะแบบนี้ขนานกับพื้น อันนี้คือเป็นหลักฐานที่บอกว่าพื้นถ้ำมีการทรุดตัว ซึ่งการเกิดลักษณะนี้มันเกิดมาเป็นเวลานาน แล้วก็เกิดหลายยุคมากนะครับ จึงทำให้บริเวณด้านหน้าที่ผมอยู่ตรงนี้ที่เป็นหลุมยุบทั้งหลายเนี่ยตรงนี้พังทลายไปหมดเลยนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างดีมาก รวมทั้งตรงนั้นอาจจะเป็นพื้นถ้ำเก่าด้วย จะเห็นว่าอยู่สูงกว่าปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะ ประมาณสัก170 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะพิเศษเรียกว่าคาร์สขนาดจิ๋วหรือ micro karst feature นะครับ ตรงนี้นอกเหนือไปจากรูพรุนที่จะเกิดจากพวกจุลชีพทั้งหลายแล้ว ยังมีรูที่เป็นเหมือนท่ออันหนึ่งพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นรูที่เกิดจากการละลาย โดยเฉพาะจะเกิดบริเวณที่เป็น flowstone หรือหินน้ำไหลที่เก่า เดิมเนี่ยคงจะมีความอุดมสมบูรณ์ช่วงนั้นก็จะไม่มีรู พอมันเริ่มแห้งปุ๊บสักอีกระยะหนึ่งเนี่ยมันจะมีน้ำใหม่ไหลผ่านมา น้ำใหม่เนี่ยมันไม่ทำให้เกิดการพอกเลย มันจะละลายอย่างเดียวทำให้เกิดเป็นรูอย่างนี้นะครับ จะเรียกว่า solution tube หรือ solution pipe นะครับ หรือเป็นท่อ อันนี้เป็นยุคที่หนึ่งนะครับ บางทีแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในตัวถ้ำเองอ่ะมันจะมีโอกาสเกิดพอกใหม่ขึ้น ภายในท่อเนี่ยจะมีเกิดพอกอีกทีหนึ่ง